รถไล่รถไล่
รถยังละเม่นเนี่ยเวสป้า
เฮ้ยฟีโน่
ฟีโน่วะ
เบิ่งจากส่งละฟีโน่แหละ
โอ้ย
ฟีโน่ฟีโน่ฟีโน่
รถไล่
รถยังวะเวฟเวฟร้อยสิบ
รถไล่
ท่านเมนอีกบ่วะ
พี่เสกโอ้โหตัวใหม่ตัวใหม่
ออโต้พร้อม
ไล่รถไล่
X Max
ห่วย
X Max ละ X Max ถ้ามันใจเลย X Max คันนี้ X Max แท้
รถไล่
อีหยังนะเม่น
สกูปปี้
สกูปปี้แมนสกูปปี้
เออสกูปปี้นี่จำจำได้เออสกูปปี้
สกูปปี้แท้ๆละ
แมนแมนแมน
รถไล่
นี่สกูปปี้แมนอยู่ในกับสกูปปี้ละคันนี้
โอ้ยกูบอกว่ารถไหลนี่รถไหลนี่มันซอยเป็นหยังนี่รถไหลนี่รถมันไหลนี่รถมันไหลลงกันหน้าแล้วนี่
ไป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 
ไป
โอ้ย
ผมบอกตั้งแต่แรกว่ารถมันไหลรถ
ซอยแต่แหลกกันแล้วแล้วนี่โอ้ยนี่รถรถ
ตายแล้วไทยตรงที่ผมหน้ามึงว่าไม่สกูปปี้เพราะว่าถึงแล้วนะ
ไหลรถไหล
สนับสนุนโดยโรงเรียนสอนขับรถ นัมเบอร์วันไดร์ฟ กันทรลักษ์เปิดบริการแล้ว สาม หลักสูตร รถจักรยานยนต์ รถยนต์บสองและทสองสำหรับท่านใดที่ต้องการใบขับขี่แบบไม่ต้องรอคิว เรียนครบ จ่ายครบ จบจริง โรงเรียนตั้งอยู่ที่บ้านกระบี่เหนือตำบลหนองยาลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษผ่านการรับรองโดยกรมขนส่งทางบก